สตีฟ จอบส์ อัจฉริยะพลิกโลก โดย คาเรน บลูเมนทัล EP 3 3. Freaks มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับจ็อบส์ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างเกรด 10 กับเกรด 11 ในฤดูร้อนหลังจบเกรด 10 จ็อบส์ยังคงทำงานเป็นเสมียนดูแลสต็อก ในร้านขายชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แบบเดียวกับร้านขายอะไหล่รถยนต์ที่พ่อเขาเคยพาไปสมัยเป็นเด็ก การทำงานนี้ทำให้เขามีความรู้เกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และราคา รวมทั้งกฎระเบียบพื้นฐานทางธุรกิจด้วย จ็อบส์เข้าใจเรื่องกำไรขาดทุนโดยสัญชาตญาณว่าคือส่วนต่างระหว่างราคาที่ทางร้านจ่ายเพื่อซื้อสินค้ากับราคาที่ขายได้ บางครั้งเขาจะไปซื้อชิ้นส่วนตามตลาดนัด และขายโดยบวกกำไรเพิ่มให้แก่เจ้าของร้าน ซึ่งจะนำไปขายต่ออีกทอดในราคาที่สูงยิ่งขึ้น รายได้จากการทำงานต่างๆ ทำให้จ็อบส์สามารถซื้อรถเฟียตสีแดงคันเล็กๆ ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวเสีย แต่ก็ทำให้เขาขับไปสำรวจตามที่ต่างๆ และไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดและเบิร์กลีย์ได้ ในทศวรรษ 1970 สงครามเวียดนามเริ่มคลายความรุนแรงลง และวัฒนธรรมฮิปปี้ได้คืบคลานเข้าสู่ซิลิคอนแวลลีย์ จ็อบส์ผู้ชอบลองของใหม่เสมอ จึงเริ่มไว้ผมยาวและสูบกัญชา พ่อเขาโกรธมาก เมื่อพบยาเสพติดในรถของลูกชาย และพยายามให้เขาสัญญาว่าจะไม่สูบอีก แต่เขาปฏิเสธ นั่นเป็นการทะเลาะอย่างจริงจังครั้งเดียวในชีวิตผมกับพ่อ จ็อบส์เล่า ขณะเดียวกันความสนใจของจ็อบส์ก็เริ่มขยายออกไป จากวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และอิเล็กทรอนิกส์ ผมค้นพบเชคสเปียร์ ดีแลน ทอมัส และวรรณกรรมคลาสสิกต่างๆ เริ่มอ่านโมบี้ดิก และกลับไปลงเรียนวิชาเขียนเชิงสร้างสรรค์ในเกรด 11 อีกครั้ง ตอนนั้นโรงเรียนโฮมสเตดเริ่มผ่อนผันกฎระเบียบการแต่งกายของนักเรียน ด้วยการอนุญาตให้สวมกางเกงยีน จ็อบส์ได้ก่อตั้งชมรมชื่อ บัคฟลาย ที่โรงเรียน ด้วยการนำนามสกุลของครูใหญ่มาผวน แล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากพวกครู ชมรมนี้ได้จัดคอนเสิร์ตของนักเรียนด้วยการเล่นเพลงแจ๊ส บลู และโปรเกรสซีฟร็อก โดยสมาชิกชมรมนำความรู้เกี่ยวกับแสงเลเซอร์ของจ็อบส์ไปทำโชว์สลับกับดนตรี รวมทั้งสร้างแสงสีรุ้งบนเวทีด้วย บัคฟลายยังโด่งดังจากการสร้างวีรกรรมต่างๆ เช่น แอบทาสีฝาที่นั่งชักโครกเป็นสีทอง แล้วนำไปโบกปูนติดไว้บนกระถางต้นไม้ เชิญครูใหญ่มาร่วมรับประทานอาหารเช้า โดยขึ้นไปจัดบนหลังคาห้องอาหาร มีการจัดโต๊ะและเก้าอี้พร้อม นอกจากนี้ยังสามารถยกรถโฟล์กเต่าทั้งคันขึ้นไปห้อยลงมาจากหลังคาด้วย หลังโรงเรียนเลิก วอสได้อวดอุปกรณ์ แจมสัญญาณโทรทัศน์ หรืออุปกรณ์ส่งสัญญาณรบกวนที่เขาสร้างขึ้นสมัยเรียนปีหนึ่ง ที่มหาวิทยาลัย ซึ่งจะทำให้ภาพในโทรทัศน์บิดเบี้ยว เนื่องจากการรับส่งคลื่นถูกรบกวน เมื่อเพื่อนร่วมหอกำลังดูโทรทัศน์ วอสจะเปิดเจ้าเครื่องนี้ แล้วก็จะมีคนลุกไปกดปุ่มนั้นปุ่มนี้เพื่อพยายามปรับภาพ วอสจะแกล้งด้วยการเปิดปิดเครื่องแจม เพื่อให้คนที่ลุกไปปรับภาพรู้สึกว่าปรับได้ผลทุกครั้งที่เขากดปุ่ม บางครั้งการแกล้งปิดเปิดเครื่องแจมสัญญาณของวอสสามารถบิดตัวคนคนนั้นเป็นเกลียวเหมือนขนมเพรสเซลได้ด้วย จอบส์ประทับใจกับเรื่องนี้มาก ขณะที่ว่ากว่า 30 ปีให้หลัง เมื่อที่คลิกเปลี่ยนสไลด์ขัดข้อง ขณะที่กำลังแนะนำ iPhone อยู่ จอบส์หยุดครู่หนึ่งเพื่อเล่าเรื่องนี้ และสาธิตให้ดูว่าเครื่องแจมของวอสทำให้คนยืนขาข้างหนึ่งชี้ฟ้า และมือหมุนบิดเบี้ยวได้อย่างไร เมื่อปลายปีของเกรด 11 สตีฟทั้งสอง และเพื่อนของวอสอีกหนึ่งคน ได้วางแผนแสดงความยินดีกับผู้ที่กำลังจะจบการศึกษา ด้วยการทำป้ายผ้าพิเศษ ทำจากผ้ามัดย้อม ว่าเป็นรูปมือชูนิ้วที่ไม่สุภาพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สากล พร้อมลงท้ายว่า ด้วยความปรารถนาดี และลงชื่อ สวาปจอบ ที่มาจากตัวอักษรตัวแรกของชื่อพวกเขา กับนามสกุลของจ็อบส์ ตัวป่วนทั้งสามวางแผนว่าจะเอาป้ายผ้านี้ขึ้นไปติดบนหลังคาอาคารเรียน และปล่อยลงมาขณะที่ผู้สำเร็จการศึกษาเดินผ่าน แต่พวกเขาไม่อาจม้วนผ้าขึ้นได้อย่างที่ต้องการ ทั้งสามใช้เวลาเตรียมป้ายนี้จนดึกดื่นอยู่หลายคืน แต่ในวันพิธีฉลองจบการศึกษา วอสได้รับโทรศัพท์จากจ็อบส์ว่ามีคนดึงป้ายผ้าลงมา และจ็อบส์ถูกจับได้ ในภายหลังวอสจึงรู้ว่าจ็อบส์เอาเรื่องนี้ไปโม้กับเพื่อนบางคน และมีคนหนึ่งในจำนวนนั้นที่ทำให้แผนการของพวกเขาพัง ฤดูใบไม้ร่วงปีค.ศ. 1971 วอสกลับไปเรียนมหาวิทยาลัยต่อ โดยคราวนี้ไปที่เบิร์กลีย์ซึ่งอยู่ห่างจากลอสอันโทสไปทางเหนือราว1 ชั่วโมง ทว่ายังไม่ทันได้เริ่มเรียน แม่บอกให้เขาอ่านบทความหนึ่งในนิตยสาร Esquire เกี่ยวกับคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามสร้างอุปกรณ์ที่เรียกว่า กล่อง Blue Box หรือกล่องสีน้ำเงิน ซึ่งส่งเสียงแบบเดียวกับที่บริษัทโทรศัพท์ใช้รับส่งสัญญาณโทรศัพท์ และจากการลอกเลียนเสียงในคลื่นความถี่เดียวกันนี้ ทำให้ผู้ใช้สามารถทะลวงเข้าไปใช้สายโทรศัพท์เพื่อโทรไปที่ไหนก็ได้ในโลกโดยไม่ต้องเสียเงิน คนกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่า Phone Phreaks วอซหลงไหลความคิดที่ลูบคมบริษัทโทรศัพท์ ในสมัยนั้น คนเพิ่งเริ่มโทรศัพท์ไปต่างประเทศได้ โดยไม่ต้องผ่านโอเปอเรเตอร์ ในยุคก่อนโทรศัพท์มือถือหลายทศวรรษ ลูกค้ามีบริษัทโทรศัพท์เดียวให้เลือกใช้ ค่าโทรทางไกลแพงมาก ค่าโทรศัพท์จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของอเมริกาในช่วงเสาร์อาทิตย์ตก 70 เซนต์ต่อ 3 นาที หรือเทียบกับ 4 ดอลลาร์ในปัจจุบัน และในวันธรรมดาค่าโทรยิ่งสูงกว่านี้ ดังนั้นเจ้ากล่อง Blue Box นี้ จึงมีความสามารถอันน่าทึ่ง วอซผู้ทึ่งกับกล่อง Blue Box อย่างมาก จัดการโทรไปหาจ็อบส์ และอ่านบทความดังกล่าวให้ฟัง วันเดียวกันนั้นเอง ทั้งคู่ตรงไปยังห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลเรื่องนี้ และได้พบกับความถี่ของสัญญาณโทรศัพท์ที่ต้องการในเอกสารทางเทคนิค วอซใช้เวลาอีกหลายเดือนต่อมา ในการออกแบบและสร้างกล่อง Blue Box ของตัวเอง ขณะที่บางคนจะใช้วิธีอัดเสียงที่มีความถี่เดียวกันใส่เทป หรือนกหวีดในการเข้าสู่สายโทรศัพท์ วอซอยากจะใช้ชิปดิจิทัลจากบริษัทชิปที่อยู่รอบตัว นอกจากนี้พวกเขาพยายามหาคนคนหนึ่งที่บทความใน Esquire กล่าวถึงคือกัปตันคลันส์ หนึ่งในผู้บุกเบิกเทคโนโลยีดังกล่าว โดยใช้นกหวีดพลาสติกที่แถมมาในซีเรียลยี่ห้อ Cap and Crunch ซึ่งเขาพบว่าสามารถเป่าให้ได้ความถี่ที่จะต่อเข้าสู่สายโทรศัพท์ทางไกลได้ ในที่สุด จ็อบส์และวอซ ก็พบตัวเขาจากความช่วยเหลือของเพื่อนคนหนึ่ง และได้เชิญกัปตันคลันส์มาเจอกับพวกเขา ชายผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าห้องพักของวอซไม่ได้เท่เหมือนกัปตันแม้แต่น้อย นอกจากมีผมยาวห้อยมาด้านหนึ่งแล้ว ยังฟันหลอด้วย และเนื่องจากเขาอาศัยอยู่ในรถโฟล์กตู้ จึงไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา หลังจากที่แลกเปลี่ยนรหัสและเทคนิคต่างๆแล้ว จ็อบส์กับวอซ ก็ได้เรียนรู้มากขึ้นว่าจะใช้กล่องที่ประดิษฐ์ขึ้นทำอะไรได้บ้างด้วย กลางดึกคืนนั้นระหว่างที่จ็อบส์กับวอซเดินทางกลับบ้านของจ็อบส์ที่ลอสอันโทส รถเฟียสสีแดงของจ็อบส์เกิดขัดข้อง หลังจากที่หาโทรศัพท์สาธารณะได้ พวกเขาขอให้โอเปอเรเตอร์หมุนหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรฟรี ซึ่งเริ่มต้นด้วย 800 หมายเลข 1 โดยตั้งใจว่าจะใช้ Blue Box ของพวกเขาโทรขอความช่วยเหลือ แต่โอเปอเรเตอร์ของบริษัทโทรศัพท์เหมือนจะรู้เราๆจึงคอยแทรกเข้ามาในสายตลอด และขณะที่ทั้งคู่เพิ่งหยอดเหรียญเพื่อโทรแบบถูกกฎหมายนั่นเอง รถตำรวจคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาพอดี ตำรวจจัดการค้นตัวทั้งคู่ พวกเขาเจอกล่อง Blue Box ในกระเป๋าเสื้อโค้ทของวอสและถามว่ามันคืออะไร วอสบอกพวกเขาว่าเป็นเครื่องสังเคราะห์เสียงดนตรี เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ค่อนข้างใหม่ ทั้งคู่เริ่มปอดเมื่อตำรวจถามมากขึ้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนคำตอบจะได้รับความน่าพอใจ ตำรวจจึงขับรถพาทั้งคู่ไปส่งที่ปั๊มน้ำมันและคืนกล่องให้ ในตอนแรกจ็อบส์และวอสใช้กล่องนั่นเพื่อความสนุกเท่านั้น จ็อบส์เคยใช้โทรศัพท์สาธารณะที่โรงเรียน โทรไปที่หมายเลขหนึ่งในอังกฤษเพื่อฟังเรื่องขำขัน และทิ้งโน้ตบอกเพื่อนร่วมชั้นให้มา ฟังแต่อย่าวางสาย กลางดึกคืนหนึ่ง วอสโทรไปคุยกับพระสันตะปาปาที่สำนักวาติกัน โดยบอกว่าเขาคือเฮนรี่ คิสซิงเจอร์ ที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันในสมัยนั้น ตอนแรกผู้รับสายบอกว่าเขาจะส่งคนไปปลุกพระสันตะปาปา แต่จับได้ก่อนว่าถูกอำ เพราะวอสกลั้นหัวเราะไม่อยู่ แม้จะเกือบถูกตำรวจจับ แต่จ็อบส์ก็ยังไม่เข็ด หลังจากนั้นเขายังระดมความคิดมาขายกล่องนี้กันดีกว่า เขาชวนวอสขณะที่พวกเขาได้รับคำสั่งซื้อมาเรื่อยๆนั้น วอสได้คิดหาทางลดต้นทุนค่าชิ้นส่วนลงจาก 80 เหลือ 40 ดอลลาร์ โดยขายให้นักศึกษาในราคา 150 ดอลลาร์ และคนทั่วไปในราคา 300 ดอลลาร์ วอสใช้ชื่อในการทำธุรกิจว่า Berkeley Blue ส่วนจ็อบส์ใช้ชื่อ โอ๊บโทบาก สามารถทำกำไรจากการขายกล่องได้อย่างงาม เย็นวันหนึ่งในฤดูร้อน ทั้งสองได้ไปพบกับผู้สนใจจะซื้อรายหนึ่ง ขณะที่กำลังโฆษณาสรรพคุณของกล่องอยู่ ว่าที่ลูกค้ารายนั้นก็ชักปืนออกมาจ่อที่จ็อบส์ จ็อบส์ผู้หัวไวรู้ว่าคงไม่มีประโยชน์ที่จะต่อล้อต่อเถียง จึงรีบยื่นกล่องให้แต่โดยดี หลังจากนั้นไม่นาน จอบส์ก็ตัดสินใจเลิกกิจการ เพราะเริ่มเบื่อ นอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการถูกยิง และโอกาสถูกตำรวจจับฐานขายของผิดกฎหมายด้วย แต่วอซยังคงทำต่อ และในที่สุดก็ขายได้ราว 200 กล่อง แม้จอบส์จะเลิกไปแล้วก็ตาม แต่วอซก็ยังแบ่งกำไรให้กับเพื่อนคู่หูครึ่งหนึ่ง เหมือนกับที่ทำในตอนแรก ประสบการณ์นี้อาจส่งผลไม่คาดฝันประการหนึ่งมาตลอดชีวิต โดยรอน โรเซนบอม ผู้เขียนบทความเรื่องกล่องสีน้ำเงินใน Esquire ในปีค.ศ. 1971 ได้พูดในภายหลังว่า การที่ในสมัยนั้น จอบส์และวอซได้ร่วมมือกับพวกนอกคอกตัวพ่อเช่นกัปตันคลันส์ซึ่งมีชื่อจริงว่าจอห์น เดรเปอร์ อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมในอีกหลายปีให้หลังพวกแฮกเกอร์ทั้งหลายจึงตั้งหน้าตั้งตาแฮกแต่คอมพิวเตอร์บริษัทอื่น และไม่ยุ่งกับ Macintosh ของ Apple ขณะที่เวลาในโรงเรียนมัธยมปลายใกล้จะสิ้นสุดลงนั้น จอบส์ได้เริ่มต่อต้านความคาดหวังแบบเก่าๆ เขาฝึกฝนวิธีจ้องหน้าคนนิ่งๆ ที่ทำให้คนถูกจ้องทำอะไรไม่ถูก เริ่มทดลองอดอาหาร หรือเปลี่ยนวิธีการกิน เช่น กินเฉพาะผลไม้และผัก จากนั้นได้ทดลองใช้ LSD กับคริสแซน เบลนแนน แฟนสาวคนแรก LSD เป็นยาผิดกฎหมาย ซึ่งในปัจจุบันจัดเป็นยากล่อมประสาทที่อันตรายมาก แต่เมื่อ 40 ปีก่อน ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะพบคนทดลองใช้ยานี้ เพื่อพยายามเข้าสู่อีกระดับของจิตสำนึก ในวัย 17 ปี จอบส์มีร่างผอมเก้งก้าง ผมยาว หนวดเคราหรอมแหรม และวิตกกังวลอยู่เสมอ เขาวิ่งวุ่นไปทั่วเหมือนคนบ้า คริสเซนบอก แต่เมื่ออยู่ด้วยกันเขาจะเงียบ ขี้อาย ตลก เป็นวัยรุ่นโรแมนติกที่ชอบกวี บ๊อบดีแลนและเล่นกีตาร์ เขาบอกฉันตอนที่เราเดทครั้งแรก หรือไม่ก็ครั้งที่สองว่า วันหนึ่งเขาจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน และฉันก็เชื่อเขาซะด้วย เธอเล่า จอบส์เป็นคนที่สามารถมองเห็นอนาคตได้ สิ้นปีการศึกษานั้น จอบส์ตัดสินใจว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับคริสเซนในฤดูร้อนในกระท่อมที่มองลงมายังหุบเขาซานตาคลารา ท่ามกลางความผิดหวังของพ่อ ในตอนแรกเจ้าของกระท่อมปฏิเสธ ไม่ให้เช่า แต่จอบส์ไม่ใช่คนที่ยอมรับคำว่าไม่ง่ายๆ ในที่สุดเจ้าของบ้านก็ใจอ่อน จอบส์และคริสเซนใช้เวลาส่วนใหญ่ในฤดูร้อนที่นั่น แม้พ่อจะห้าม แต่เขาไม่สนใจ เช่นเดียวกับที่แล้วมาหลายครั้ง และไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แถมพ่อยังอุตส่าห์ขับรถมาช่วย เมื่อเฟียสสีแดงของเขาไฟไหม้ด้วย เพื่อหาเงินซ่อมรถและค่ากินอยู่ จอบส์ คริสแซน วอส และเพื่อนอีกคนได้งานค่าจ้างดี โดยแต่งเป็นตัวละครเรื่องอลิสในแดนมหัศจรรย์ ที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งของท้องถิ่น คริสแซนแต่งตัวเป็นอลิส ส่วนพวกผู้ชายสลับกันเป็นแมทแฮตเตอร์ และกระต่ายขาว โดยต้องใส่หัวขนาดใหญ่ถึงเข่า ท่ามกลางอากาศร้อนจัด แถมเครื่องปรับอากาศในศูนย์การค้าก็เสีย และชุดก็หนักด้วย ทำให้พวกผู้ชายต้องวิ่งไปที่ห้องแต่งตัวเพื่อดื่มน้ำ และสับเปลี่ยนชุดกันบ่อยๆ วอสคิดว่างานนี้สนุกดี แต่จอบส์ไม่คิดเช่นนั้น ชุดที่ใส่หนักมาก พอใส่เดินได้4 ชั่วโมง คุณจะเกิดอารมณ์อยากฆ่าเด็กขึ้นมา เขาว่า จอบส์ทุกข์ทรมานอยู่ไม่นานนัก ในที่สุดฤดูร้อนก็สิ้นสุดลง และเขาจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยอย่างที่พ่อแม่ของเขาเคยสัญญาไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่แล้วหนุ่มน้อยหัวแข็งคนนี้กำลังจะทำตามใจตัวเองอีกครั้ง 4. วิทยาลัย เรื่องราวนี้น่าสนใจแค่ไหน โปรดติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ